งานต่างประเทศพอต่างประเทศเปิดปุ๊บงานเราก็คือต่างประเทศคือบินเดินสายตลอด
ใช่ ใช่ใช่ครับ ก็คือพอเริ่มประเทศเปิดแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราก็สามารถแบบบินได้มากขึ้นก็เริ่มมีงานต่างประเทศเยอะขึ้นครับ
เออ อืมพาสปอร์ตไม่ได้พักเลยเนาะตอนนี้
โดนยึดไปแล้วครับ ไม่ให้เราไปไหนเลย
เออ
ไปเตรียมไปทำงานต่างประเทศอย่างเดียวครับผม
ได้นับไม่รู้ตั้งแต่เปิดประเทศมานี่บินไปกี่ประเทศแล้ว
ตั้งแต่เปิดประเทศมาเหรอครับ มีไปสามประเทศละ ก็คือมีไปที่ไปอิตาลีใช่ไหมครับอันนั้นประเทศแรกหลังจากที่โควิดครับ
เออ เออ
แล้วก็ประเทศที่สองคือสิงคโปร์ แล้วก็ล่าสุดไปญี่ปุ่น
อืม
อืมทุกๆครั้งที่ไปแฟนๆจะมา
เออ
ครับ
ต้อนรับสนามบินไหม
ใช่ใช่ครับ
สนามบินแตกไหมคะ
ใช่ก็เออ ก็มีบ้างครับ เราก็แบบตกใจเพราะว่าจริงๆ เราไม่มีโอกาสได้เจอแฟนๆเลยตั้งแต่แบบซีรีส์เราเริ่มมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็
อืม
ดีใจครับดีใจที่ได้เจอแฟนต่างประเทศด้วย
เขามาตะโกนเรียกเราว่าอะไรบ้างคะตอนตอนมาเจอกันที่สนามบินจำได้ไหม
เรียกวินครับ เรียกวินนี่แหละครับ
<laughs> เออ
วิน
เออ
มีเรียกแบบชื่อใน character ในซีรีส์บ้างไหม
ไม่มีนะครับ หรือว่าผมอาจจะไม่ได้ยินเอออาจจะมี
เออ เออเออเออ
อืม
ครับผม
อย่างงานต่างประเทศตอนนี้ก็คือยังมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็จะเปิดเปิดตัวเรื่อยๆใช่ไหมพี่วิน
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่เราไปอินโดเนี่ยเรายังไปอีกแปดประเทศเลยครับ ก็เรียกว่าเดี๋ยวได้เจอแฟนๆหลาย
เออ
ๆ ประเทศแน่นอน
อืม
งานงานเดี่ยวพวกงานร่วมงานอะไรอีเวนต์ต่างประเทศก็ยังมีอยู่เรื่อย
ครับผม มีครับผมปีหน้ามีแน่นอนครับรอติดตาม
อย่างที่ไปอย่างที่ไปนี่คือไปต่อบินต่อจากประเทศต่อประเทศ
ๆเต็ม
อ๋อไม่ครับเราบินกลับมาก่อนครับอย่างบางเดือนเราก็บินแบบว่าสอง
เออ
week อะไรอย่างเงี้ยครับสอง week ทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
เก้าประเทศจะจบในปีนี้เลยปะคะ
ไม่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 จบครับข้ามไปถึงประมาณกลางปีหน้า ต้นต้นปีหน้าครับ
เออซึ่งก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยปลายปี
ใช่ใช่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ต brightwin นะครับผมที่ Impact Arena นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวรอติดตามวันขายบัตรกันนะครับผม
อ่า
แบ่งเวลาซ้อมยังไงก่อนดีกว่าลูกมันติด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 กันหมดเลยทุกอย่างงานเรามันเยอะ
ทุกอย่างมันเยอะไปหมด
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิเราก็ตอนนี้เราก็พยายามแบบให้กำลังใจตัวเองก่อนเลยกันครับผมแล้วก็เอ่อตอนนี้เราก็มีการเริ่มซ้อมแล้วใช่สำหรับคอนเสิร์ตทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาก เออ เออ
อ่า
มีมีจำสลับบ้างไหมพี่วินวันนี้ซ้อมอีกคอนเสิร์ตหนึ่งแต่ว่าพอเล่นปุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่ใช่คนละสคริปต์อย่างเงี้ย
มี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 แบบเพลงนี้เอ้าของคอนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีงงๆบ้าง
เออ เออก็ต้องมีคนคอยบอกคอยเตือน
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เออแต่ก็
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราพยายามเรียนอะไรหลาย
สู้เนาะ
ๆ อย่าง เพื่อจะไปใช้ในคอนเสิร์ตครับ
เออก็กำลังใจเรื่อง
มีอะไรจะเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมคะ
โอ้อยากให้รอติดตาม
ที่ยังไม่เคยทำ
อยากให้รอติดตามมากเลยครับ ก็เตรียม
โหนสลิง
เออแอบ spoil สักนิดนึง
เรียน
เออ
มะ
โหนสลิง
ก็เรียกว่าจะเห็นผมในผมกับพี่ไบร์ทด้วยนะครับ ในรูปแบบที่ แตกต่างมากขึ้นเลยกันครับ แล้วก็มีหลายมุมมองที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แล้วก็อาจจะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้ครับผม
อยากเห็นโหนสลิงจะได้เห็นไหมฮะ
โหนสลิงเหรอครับ
เออ
เดี๋ยวรอดูดีกว่า <laughs> รอดูดีกว่า
อ่ะ
เออ